วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ นวนิยายแอคชั่น ไล่ล่าห้ำหั่น มันทุกตอนที่ได้ฟัง จากผลงานปลายปากกาของสยุมภู ทศพล เพชฌฆาตใต้น้ำ คราวนี้ฉันทนาไม่ไหวจริงๆจึงเผลอตัวร้องออกมาเบาๆ กรันก็เลยถือโอกาสจับร่างของสาวชายทรงโต หมุนตัวออกมาจากผนังห้อง คราวแรกฉันทนาทำท่าจะขัดขืนแต่แล้วก็ยอมหันออกมาแต่โดยดี กลันทรุดตัวลงไปนั่งคุกเข่ากับพื้นโต๊ะ มือที่อยู่ในร่องอกของฉันทนาถูกดึงออกแล้วมาประกบจับลอนตะโพกทั้งสองเอาไว้แน่น เมื่อกลันทรุดตัวลงนั่งต่ำกว่า ฉันทนาก็พยายามจะนั่งลงตามแต่อดีตเรือเอกแห่งราชนาวีไทยไม่ยอม ขืนมือที่จับตะโพกเอาไว้แน่น แล้วปลายคางขยับชายเสื้อชุดนอนเลิกขึ้นจนกระทั่งเห็นลอนหน้าท้อง จมูกที่รออยู่แล้วซุกวูบลงไปยังหมดความยับยั้งชั่งใจ ตายแล้วตายแล้ว ทำไมทำแบบนี้ล่ะคะ ฉันทนาละล่ำละลักเพราะกับงอตัวลงจากอากัปกิริยาดังกล่าวก็เลยทำให้ขอบกางเกงชุดนอนใช้ยางยืดลุ่ยลงต่ำกว่าเดิมอย่างช่วยเหลือไม่ได้ กลันก็เลยถือโอกาสใช้ฟันงับขอบยางกางเกงดึงพรวดเดียวลงมาค้างอยู่ที่หัวเข่าจนฉันทนาไม่มีโอกาสที่จะปัดป้องได้ทัน และพร้อมกันนั้นจมูกของอดีตเรือเอกแห่งราชนาวีไทยก็ซุกวูบลงไปเบื้องล่างเช่นเดิม อุ๊ยหนูไม่ได้นุ่งกางเกงใน ฉันทนาละล่ำละลักออกมาด้วยความตกใจและก็ดูเหมือนจะยังไม่สิ้นเสียงของเธอด้วยซ้ำไปก็ปรากฏเสียงดังสนั่นหวั่นไหวอยู่ในห้องข้างๆนั่น เสียงวัตถุกระแทกพื้นที่ดังสนั่นอยู่ในห้องทิพย์สุดาเล่นเอาอารมณ์อันตื่นเพลิดของกันและฉันทนาปลิวหายไปเป็นปลิดทิ้ง แม่สาวใช้ตัวดียกมือผลักศีรษะกรันแรงๆและขยับตัวลงมาจากโต๊ะด้วยท่าทางรุกลี้ลุกลน ความที่เป็นห่วงเหตุการณ์ภายในห้องของทิพย์สุดา ทำให้อดีตเรือเอกแห่งราชนาวีไทยต้องขยับตัวขึ้นไปเอาตาแนบรอยขูดกับแผ่นกระจกอย่างชนิดแทบไม่หายใจ ในเมื่อมองเห็นนักร้องสาวถีบไอ้ปากหนวดนั่นลงไปล้มเคเก้อยู่ที่มุมห้องกรันก็ต้องผละลงมาอย่างตาลีตาเหลือก คุณจะทำยังไงดีคะ เสียงกระซิบอันตะกุกตะกักของฉันทนาทำให้กรันต้องตัดสินใจกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งโดยด่วนเร็วหนูลงไปข้างล่างก่อนในห้องนั่นน่ะเขาทะเลาะกัน คุณทิพย์ต้องเอาเรื่องหนูแน่ๆหลอกลวงคุณมาในบ้านแบบนี้คุณทิพย์จะต้องหาว่าหนูเปิดประตูให้คุณแน่ๆแต่ทั้งที่หวาดกลัวในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนตัวสั่นแต่ฉันทนาก็อดที่จะพูดถึงความผิดของตัวเองไม่ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะมัดหนูไว้กับเตียงแต่เผื่อคุณทิพย์มาเห็นหนูจะได้แก้ตัวว่าโดนใครก็ไม่รู้ปีนเข้ามาในห้อง กลันแก้ปัญหาเพราะกับรุนหลังฉันทนาออกมาจากห้องพระ เดินผ่านห้องทิพย์สุดาลงบันไดไปด้วยท่าทางรีบร้อน อึดใจใหญ่ต่อมาอดีตเรือเอกแห่งราชนาวีไทยก็ย่องขึ้นบันไดและพาตัวเองเข้าไปในห้องพระด้วยฝีเท้าเงียบกริบ คราวนี้ไม่ปรากฏเสียงตึงตังโครมครามดังอยู่ในห้องนักร้องสาวพราวเสน่ห์นั่นอีกแล้ว แต่เมื่อกลันปีนขึ้นไปยืนดูเหตุการณ์บนโต๊ะนั่นอีกครั้งก็ต้องกลืนน้ำลายลงคอเอื้อกใหญ่ ทิพย์สุดาโดนถอดชุดนอนออกจากตัว นอนหายใจเขมวเขมวอยู่บนเตียง ข้อมือโดนมัดไขว้หลังติดกันด้วยผ้าเช็ดหน้าอย่างแน่นหนา และไอ้ปากหนวดหุ่นผอมกระรองที่โดนเธอถีบลงไปนอนแอ่งแมงอยู่กับพื้นเมื่อกี้นี้กำลังค้นลิ้นชักตามโต๊ะต่างๆที่อยู่ในห้องของเธอวุ่นวายไปหมด พฤติการแบบนี้มันไม่ใช่ลักษณะของการเป็นชู้สาวตามที่คิดเอาไว้เสียแล้วไอ้ปากหนวดนั่นจะต้องเป็นขโมยหรือไม่ก็เป็นคนของหน่วยตรงข้ามที่แกะรอยทิพย์สุดาเข้ามาเพื่อหาข่าวกรองก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกัน กลันล้วงกระเป๋าหยิบลูกกุญแจห้องทิพย์สุดาซึ่งผู้การหลิวให้ไว้ออกมาเพราะกับคิดอยู่ในใจ ถ้าโชคดีมันเพียงแต่ล็อกกุญแจเอาไว้โดยไม่ใส่กลอนเดี๋ยวมึงกับกูต้องได้วัดดวงกัน ต่อจากนั้นกลันก็ทวงเวลาดูไอ้ปากหนวดนั่นค้นของภายในห้องทิพย์สุดาต่อไปอีกสักพัก จนกระทั่งมันรวบรวมเอกสารและสิ่งของเอามากองไว้บนโต๊ะเครื่องแป้งเรียบร้อย มันก็ถอดชุดนอนของมันออกแล้วเดินย่างสางขุไปพลิกร่างทิพย์สุดาขึ้นมานอนหงายด้วยท่าทางกระหยิ่มใจ จากลักษณะดังกล่าวร่างของไอ้ปากหนวดจะหันหลังให้กับประตูห้องกลันก็ถือโอกาสเปิดประตูห้องพระออกมาแล้วใช้กุญแจไขห้องทิพย์สุดาด้วยความระมัดระวัง ลูกบิดประตูห้องขยับเปิดออกอย่างง่ายดาย กลันใจเต้นตึกๆเมื่อรู้ว่ากลอนประตูด้านในไม่ได้ถูกใส่เอาไว้แต่อย่างใด มือขวารีบล้วงลงไปในกระเป๋าหลังหยิบแท่งเหล็กขนาดเดียวกับที่นักมวยเขาใช้กำในขณะชกลมขึ้นมาใส่อุ้งมือและต่อจากนั้นก็ค่อยๆแง้มประตูเข้าไปด้วยฝีเท้าเงียบกริบ มันคงจะเป็นด้วยความตื่นเต้นกลันจึงลืมเอามือประคองบานประตูห้องที่ใช้บานพับแบบมีสปริงไปอย่างถนัดใจ ฉะนั้นเมื่อเขาปล่อยมือบานประตูมันก็ค่อยๆเลื่อนกลับและกระทบปิดสนิทกับขอบประตูดังควับ เสียงของมันก็เล่นเอาไอ้ปากหนวดซึ่งขณะนี้ทาบตัวเองลงไปนอนทับอยู่บนร่างอันอวบอัดของนักร้องสาวพราวเสน่ห์ต้องเอี้ยวคอกำรูด้วยความตกใจ พอเห็นกลันเปิดประตูห้องเข้าไปไอ้ปากหนวดนั่นก็เดาเหตุการณ์ออกร่างอันผอมเกร็งตูดปอดกระโจนผึงลงมาจากเตียงแล้วผวาเข้าหาโต๊ะเครื่องแป้งที่มันวางปืนพกเอาไว้อย่างตาลีตาลาน กลันกำแท่งเหล็กที่เรือมวยใช้ชกลมแน่นสมองสั่งการให้ตนเองปราดเข้าสกัดตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้สึกตัว มารู้อีกทีก็อีตอนเท้าขวาเตะตูมเข้าที่กลางหลังไอ้ปากหนวดนั่นโครมเบ้อเร่อ ส้นหน้าแข้งของกรันปะทะกับแผ่นหลังไอ้หนวดดังสนั่น แรงเตะส่งร่างอันเปลือยเปล่ากระเด็นไปชนโต๊ะเครื่องแป้งอย่างเสียหลัก เล่นเอาปืนพกของมันที่วางอยู่ไม่ห่างจากปลายเท้าของมันเท่าใดนัก ถึงแม้จะเจ็บปวดแทบขาดใจแต่ไอ้ปากหนวดนั่นก็ยังมีสติพอที่จะทรุดตัวลงผวาเข้าหาปืนอย่างไม่คิดชีวิตมันก็เลยหลุดเข้าทางตีนของกลันอย่างช่วยเหลือไม่ได้ทั้งที่อดีตเรือเอกราชนาวีไทยเก่งสันหน้าแข้งไม้กกหูซ้ายของมันอย่างชนิดทีเดียวให้สลบคาตีน แต่ไอเหียกนกรู้นั่นก็ก้มหน้าเก็บคอหลบตีนกลันได้อย่างหวุดหวิด สันหน้าแข้งของนักประดาน้ำตัวกลันก็เลยพลาดไปโดนไหล่ของมันดังสนั่นหวั่นไหว ร่างไอ้ปากหนวดกระเด็นตามตีนไปปะทะขอบเตียงซึ่งขณะนี้ทิพย์สุดาได้พลิกตัวนอนตะแคงลืมตาแป๋วจ้องมองดูมาดพระเอกของกลันด้วยความตื่นเต้นสุดขีด และก็แทบไม่น่าเชื่อเพราะไอ้ปากหนวดนั่นโงศีรษะขึ้นมาจากขอบเตียงทิพย์สุดาก็ยื่นเท้าถีบใบหน้าไอ้เสือนั่นเข้าไปอย่างถนัดถนี เล่นเอามันงงเป็นไก่ตาแตกเพราะถึงแม้จะเป็นส้นตีนผู้หญิงแต่เมื่อถูกจังๆมันก็ทำเอาเซอร์ไปได้เหมือนกัน แต่มันก็เป็นชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นพริบตาต่อมาพอไอ้ปากหนวดนั่นตั้งสติสัมปชัญญะได้ไอ้เปรตวัสุทัศน์ก็กระโจนผึงเข้าหากลันเพราะก็เตะขวาเบิกทางมาก่อนด้วยลักษณะท่าทางของมวยไทยที่จัดจ้านพอตัว กลันไม่ยอมฉากหลบแขนซ้ายยกกันตีนขวาเอาไว้ด้วยสติที่มั่นคงเพราะก็สืบเท้าเข้าไปประชิดร่างของไอ้ปากหนวดยังมีจังหวะจะโคน กำปั้นขวาซึ่งกำแท่งเหล็กเอาไว้ในอุ้งมือฮุกตูมเข้าไปที่ลิ้นปี่ที่เปิดหลานั่นสุดแรงเกิด เหล็กหุ้มด้วยกำปั้นกระทบกับหน้าท้องของมันดังหนักๆไอ้ปากหนวดตัวงอเป็นกุ้งกาดที่มัวพะวงปิดป้องใบหน้าอยู่ลดวูบลงมาที่ท้องตามสัญชาตญาณกลันรอจังหวะนี้อยู่แล้วยิงอัปเปอร์คัตขวาเข้าตรงกรามข้างซ้ายของมันตูมเดียว ร่างที่งอเป็นกุ้งอยู่นั้นก็ล้มตึงลงกับพื้นและดิ้นพลาดพลาดเหมือนกับปลาดุกโดนทุบหัวก็มีปากและเพื่อกันเหนียวกลันก็เลยหัวตีนขวาเข้าที่ปลายคางของไอ้ผอมกระหร่องนั่นเป็นการแถมพกอีกหนึ่ง เล่นเอาอาการดิ้นพลาดพลาดหายไปเป็นปลิดทิ้ง ต่อจากนั้นกลันก็เดินโย่งโย่งไปหยิบเอาชุดนอนของไอ้ปากหนวดมาฉีกเป็นชิ้นๆและจัดแจงมัดข้อมือข้อเท้าของมันเอาไว้อย่างแน่นหนาเพื่อความไม่ประมาท โดยทิพย์สุดาจงมองดูการกระทำของเขาเขม็งแต่ก็ไม่ได้พูดจาอะไรออกมาเนื่องจากโดนอุดปากด้วยเศษผ้าเอาไว้อย่างแน่นหนา หลังจากกลันมัดไอ้ปากหนวดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แกล้งยืนถ่วงเวลามองดูร่างอันอวบอัดของทิพย์สุดาที่นอนตะแคงอยู่บนเตียงเฉยอยู่ด้วยสีหน้าราบเรียบเมื่อเห็นอดีตเรือเอกราชนาวีไทยใช้สายตาโลมเลียร่างกายอันเปลือยเปล่าของเธอนานผิดปกติ ทิพย์สุดาก็เลยพลิกตัวนอนคว่ำลงกับที่นอนเพราะกระทำเสียงอึกอักอยู่ในลำคอเหมือนกับจะให้กลันช่วยแก้มัดให้อยู่ในที กลันขยับลงไปนั่งบนเตียงแล้วแก้ผ้าเช็ดหน้าที่มัดปากออก พอดึงเศษผ้าจากปากให้เธอออกเท่านั้นนักร้องสาวพราวเสน่ห์ก็ตวาดออกมาด้วยน้ำเสียงฉุนจัด ไม่เคยเห็นหรือยังไงจ้องมองดูอยู่ได้เร็วแกมัดข้อมือให้ฉันด้วย นี่คือคำสั่งของผู้บังคับบัญชาของคุณ จากคำพูดของทิพย์สุดา แสดงให้เห็นว่าตัวของเธอจะต้องยึดถือระเบียบวินัยตามชั้นยศอย่างเข้มงวดกวดขัน กลันนึกสนุกขึ้นมาก็เลยตีหน้าอำเธอออกไปด้วยน้ำเสียงห้วนๆผู้บังคับบัญชาอะไร โจรอย่างผมมีผู้บังคับบัญชาด้วยเหรอ คำพูดของกลันเล่นอาทิตย์สุดาจ้องมองดูอดีตเรือเอกราชนาวีไทยตั้งแต่หัวถึงเท้าด้วยความไม่แน่ใจปากก็ตะกุกตะกักออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นๆคุณ ไม่ใช่ผู้กองผู้กอง ถึงแม้ทิพย์สุดาจะตกอยู่ในความตกใจ แต่เธอก็ยังมีสติดีพอที่จะไม่เอ่ยชื่อของกลันออกมาอันแสดงให้เห็นว่านักร้องก็ยังรักษาความลับที่ได้รับมอบหมายจากหน่วยเหนืออย่างเข้มงวดกวดขันผู้กองอะไร โจรอย่างผมมียศเป็นถึงผู้กองด้วยเหรอกลันก็ย้อนทิพย์สุดาด้วยคำพูดเดิมออกไปอีก มือวางแปะลงไปบนโคนขาอันขาวผ่องของทิพย์สุดาด้วยอาการทีเล่นทีจริง พอฝ่ามือกลันสัมผัสเนื้อนุ่มโคนขาของเธอเท่านั้นทิพย์สุดาก็พลิกกายขึ้นมานอนหงาย เท้าข้างหนึ่งที่ไม่ได้โดนมัดดีดพึ่งออกมาทันทีเป้าหมายก็คือใบหน้าของอดีตเรือเอกราชนาวีไทยซึ่งนั่งอยู่ในระยะตีนของเธอพอดีนั้นกลัน ยกแขนข้างหนึ่งขึ้นกันเอาไว้ได้อย่างหวุดหวิด และได้จังหวะก็คว้าข้อเท้าของนักร้องสาวเอาไว้เพราะก็ออกแรงดึงให้ขาดังกล่าวนั้นค้างเอาไว้ สายตาจ้องมองลงไปที่โคนขาซึ่งแยกออกจากกัน พลางอุทานออกมาเหมือนกับเห็นสิ่งที่หวาดกลัวปรากฏอยู่เบื้องหน้าเฮ้ย อยากบัดแจ้งอาปากทิพย์สุดาหน้าแดงซ่านด้วยความอาย ปากก็ละล่ำละลักออกมาฟังแทบไม่เป็นภาษาคน บ้าบ้าคุณเอาขาฉันลงเดี๋ยวนี้นะ หลังจากอำพอหอมปากหอมคอกลั้นก็ปล่อยมือจากข้อเท้าทำให้ทิพย์สุดาบีบขาชิดติดกันทันทีไอ้ปากหนวลนั่นเป็นใคร เมื่อเห็นทิพย์สุดานั่งนิ่งอึ้งไปกลั้นก็ป้อนคำถามด้วยใบหน้าทะมึงถึง ถ้าคุณเป็น ซี ไอ เอ ก็จะเอาเพื่อนของคุณออกไปจากบ้านดิฉันด้วยทิพย์สุดาซึ่งดูเหมือนจะเพิ่งตั้งสติได้ เหลือบดูกลันแล้วช้อนสายตามองไปที่ร่างอันสลบสลายของไอ้ปากหนวดซึ่งหลับไม่ตื่นอยู่ที่พื้นแล้วพูดออกมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆจากคำพูดของนักร้องสาวทำให้กลันต้องรีบไปแก้มัดข้อมือให้โดยเร็วเพราะถ้าไอ้ปากหนวดนั่นเป็นคนของ ซี ไอ เอ จริงๆก็แสดงให้เห็นว่าบัดนี้คราบอันแท้จริงทิพย์สุดาที่ปลอมตัวเป็นนักร้องกำลังถูกหน่วยงานตรงข้ามส่งคนเข้ามาถลกหนังหัวแล้ว พอข้อมือเป็นอิสระนักร้องสาวพราวเสน่ห์ก็ผุดลุกขึ้นจากเตียงเดินพรวดเข้าไปที่ตู้เสื้อผ้าแล้วจัดแจงแต่งกายอย่างรีบด่วน โอเค คุณจะเป็นโจรหรือเป็นผู้กองอะไรก็ตามแต่ ยกมือขึ้น พอแต่งตัวเสร็จทิพสุดาก็หยิบปืนพกที่ซ่อนเอาไว้ในตู้เสื้อผ้าหันมายกขึ้นเล็งใส่ร่างของกรันพอก็ใช้หัวแม่มือง้างนกปืนขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่จะยิงแบบ single action ปากก็คำรามออกมาด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด เรือเอกกรันพันน้ำลึก รีตามองทิพสุดา มือข้างหนึ่งซึ่งป้ายขึ้นไปที่กระเป๋าเล็กๆบริเวณไหล่ ดึงวัตถุทรงกลมขนาดจิ๋วออกมากำไว้ในมือ ใบหน้าราบเรียบเหมือนไม่มีความรู้สึกใดๆทั้งสิ้น ฉันบอกให้คุณยกมือขึ้นได้ยินไหม เมื่อเห็นกรันยังคงยืนนิ่งอย่างไม่สะทกสะท้าน ทิพสุดาก็ตวาดออกมาด้วยน้ำเสียงเอาจริงเอาจัง ผมยกมือไม่ได้ กรันแกล้งอำออกไปด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกัก ทำไมยกมือไม่ได้ยกมือขึ้น ขอให้รู้ไว้ด้วยนะในกรณีแบบนี้ฉันสามารถฆ่าคุณได้อย่างสบาย คุณน่ะบุกรุกเข้ามาขโมยและข่มขืนฉันถึงในห้อง ทิพสุดาตวาดแวดออกมาด้วยท่าทางเป็นต่อ ขืนยกมือลูกระเบิดไอพิษที่ผู้การหลิวจางเทียนให้ผมมาก็ตกพื้นสิครับผู้พัน กลั่นแกล้งตอบเสียงอ่อยๆพร้อมกับขยับลูกระเบิดขนาดจิ๋วของจีนแดงซึ่งขณะนี้ถูกถอดสลักนิรภัยออก แต่ใช้มือกำกระเดื่องเอาไว้ยังหมิ่นเหม่ให้ทิพสุดาดูด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม ทิพสุดาเลือบดูลูกระเบิดจิ๋วในมือกรันแวบหนึ่งแววตาบังเกิดความพรั่นพรึงจนสังเกตเห็นได้ชัด แต่พออดีตเรือเอกราชนาวีไทยเอ่ยชื่อพันเอกหลิวจางเทียนผบ.หน่วยข่าวกรองจีนแดงซึ่งเป็นผู้ประสานงานระหว่างเขากับตัวเธอออกไป นักร้องสาวพราวเสน่ห์ก็ลดปืนลงและพูดออกมาด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกักเอาสลักยัดเข้าไปที่เดิมเถอะค่ะ กลั่นยึดสลักเข้าที่เดิมแต่เนื่องจากสลักนิรภัยของลูกระเบิดเป็นแบบสองชั้น กว่าอดีตเรือเอกราชนาวีไทยจะยัดมันกลับเข้าไปได้เหมือนเดิมก็เล่นเอาเหงื่อตกไปเหมือนกัน คุณมาช้าไปเกือบ1 ชั่วโมง เมื่อเห็นกรันยัดระเบิดลงในกระเป๋าที่หัวไหล่เรียบร้อยแล้วทิพสุดาก็เดินไปที่โต๊ะเครื่องแป้งซึ่งไอ้ปากหนวดนั่นเอาเอกสารและสิ่งของใช้ประจำตัวของเธอมาวางกองรวมกันอยู่ และในขณะที่เธอเก็บของเหล่านั้นเอาไว้ที่เดิม ทิพสุดาก็พูดตำหนิการมาช้าของกลันขึ้นมาลอยๆโดยไม่ได้หันหน้ามาดูแต่อย่างใด ผมมาก่อนเวลานัดตั้ง2 ชั่วโมงด้วยซ้ำไป คำตอบยวนๆของอดีตเรือเอกราชนาวีไทย ทำให้ทิพสุดาหันขวับมามองด้วยความเอะใจ แล้วคุณไปอยู่ที่ไหนอ่ะอ๋อ คงจะเล่นงานคนใช้ฉันเรียบร้อยไปแล้วสินะ ผู้ชายเห็นผู้หญิงเป็นไม่ได้คลำดูไม่มีหางเป็นเอาดะ ทิพสุดา นอกจากจะสวยแล้ว ปากของเธอก็ยังด่าคนได้เจ็บแสบมิใช่เล่น ผมเข้ามาในบ้านคุณตั้งแต่หัวค่ำแอบดูคนใช้แก้ผ้าอาบน้ำ พอชาร์จแบตเตอรี่ให้มีไฟนิดหน่อย ก็จับมัดเอาไว้ในห้องนอนข้างล่างโน่น กลั่นแก้ตัวให้ฉันทนามไปพร้อมเสร็จ และต่อจากนั้นน่ะคุณซ่อนอยู่ที่ไหน ทิพสุดาซักออกมาอีกเหมือนกับตำรวจสอบผู้ต้องหา ต่อจากนั้นน่ะผมก็ขึ้นไปบนห้องพระ แล้ว กัน แกล้งทำเป็นตะกุกตะกักเพื่ออ่อยเหยื่อให้เธอกระวนกระวายใจและมันก็เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ทิพสุดาย้อนถามขึ้นมาอย่างชนิดแทบไม่หายใจเลยทีเดียว แล้วอะไรพูดออกมาให้หมดนะ แล้วผมก็ปีนโต๊ะในห้องพระ แอบดูไอ้ปากหนวดนั่นปล้ำคุณทิพย์สิครับ <laughs> ของฟรีเห็นชัดเจ๋งยิ่งกว่าหนัง8 มิลอีกใครไม่ดูก็บ้าเต็มที และก็ดูเหมือนจะยังไม่ทันจะขาดคำพูดของกรันด้วยซ้ำไป ทิพสุดาก็กระโจนพรวดไปจากห้องอย่างหมดความยับยั้งชั่งใจ และเมื่อเห็นอะไรต่ออะไรภายในห้องพระชัดเจ๋งแล้วเธอก็เดินหน้ามุ่ยเข้ามาในห้องพร้อมกับค้อนกลันเสียหลายวง คนผีทะเล ฝาห้องเขาดีๆก็เจาะเป็นรูพุนไปหมด ผู้กองเรามีเวลาเหลืออีก1 ชั่วโมงการเดินทาง ก็จะเริ่มกันขึ้นแล้ว หลังจากด่ากลันพอหอมปากหอมคอ ทิพสุดาก็เริ่มพูดเป็นงานเป็นการขึ้นมาทันที1 ชั่วโมงอะไรกัน1 ชั่วโมง ทำไมมันถึงรวดเร็วแบบนี้ล่ะคุณทิพย์พอรู้ว่ากำหนดการเดินทางจะเริ่มขึ้นภายใน1 ชั่วโมงข้างหน้า กรันก็ต้องโวยวายออกมาเพราะเตรียมตัวเตรียมใจไม่ทันกำหนดการได้เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้กำลังคนและเครื่องบินน่ะ standby ที่ดอนเมืองตั้งแต่หัวค่ำ ทิพสุดาพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงราบเรียบเล่นเอากรันถึงกับชาดิกไปทั้งร่างเพราะนึกไม่ถึงว่ากำหนดการทำไมถึงได้รวดเร็วถึงขนาดนี้ แต่อดีตนายเรือเอกก็ไม่มีโอกาสที่จะซักถามอะไรอีกต่อไป เนื่องจากนักร้องสาวพราวเสน่ห์ได้โยนปืนพกรูปร่างพิกลพิกลที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนลงบนเตียงและพูดออกมาด้วยน้ำเสียงห้วนห้วน ทิ้งปืนขี้ประติ๋วของคุณซะ นี่คือปืนพกจรวดรุ่นล่าสุด ผู้กองจะต้องทำความคุ้นเคยกับมันเพราะมันคือปืนประจำตัวที่หน่วยเหนือจ่ายให้ผู้กองในการปฏิบัติงานครั้งนี้อะไรวะปืนพกจรวด เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละ กรันคิดในใจพร้อมก็เอื้อมมือไปหยิบไอ้ปืนรูปร่างพิกลพิกลนั่นมาดูด้วยความตื่นเต้นสุดขีด ไจโรเจ็ต นี่คือปืนพกจรวดกระบอกแรกของโลก หน่วยเหนือเพิ่งได้รับมอบจากบริษัทที่ผลิตเมื่อวานนี้เอง ทิพสุดาพูดพลางโยนแมกกาซีนลงมาบนเตียงด้วยสีหน้าราบเรียบแล้วหันหลังเดินไปหยิบกระเป๋าเดินทางมาเคลียร์สิ่งของลงเหมือนก็จะเตรียมตัวเดินทางอยู่ในทีกรันยกไจโรเจ็ตขึ้นมาพลิกดูด้วยความสนใจ โครงสร้างของปืนดูเหมือนจะเบาผิดปกติกว่าปืนที่ทำด้วยเหล็กกล้าธรรมดาทั่วไปอย่างสังเกตเห็นได้ชัด ดิฉันทดลองยิงดูแล้วนุ่มมือมากตัวปืนเบาเพราะทำด้วยชาแม็กผสมอลูมิเนียมอลลอยปุ่มบังคับอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงบริเวณที่มีตัวอักษร on และ off ในขณะที่เรือเอกกรันพันน้ำลึกพิจารณาดูปืนพกจรวดทิพสุดาก็อธิบายถึงข้อมูลจำเพาะของปืนพิสดารนั่นอย่างละเอียดถี่ถ้วน และเมื่อเห็นกรันลูบคลำไจโรเจ็ตด้วยความพึงพอใจทิพสุดาก็โยนกระเป๋าเดินทางมาลงบนหัวเตียงและทรุดตัวลงนั่งอธิบายเรื่องปืนต่อไปอย่างยืดยาว ขนาดของมันน่ะ13 มิลลิเมตรลูกกระสุนจรวดเรียกตามรหัสว่า micro rocket มีขนาดใหญ่กว่ากระสุนปืนพกขนาด 11 มิลลิเมตรเพียงเล็กน้อย มันอยู่เต็มแมกกาซีนได้ 6 นัดหัวจรวดเป็นเหล็กกล้าตอนท้ายมีรูเหมือนกับจรวดทั่วๆไป เส้นผ่าศูนย์กลาง 13 มิลลิเมตรภายในช่องกลวงของกระสุนบรรจุดินขับเอาไว้เต็มปรีและนอกจากนั้นด้านท้ายของกระสุนจะมีช่องเอียงประมาณ 20 องศาเจาะอยู่รอบๆไปหมด เพื่อช่วยให้กระสุนเกิดการหมุนตัวบ่ายเบงแรงขับดันจะทำให้พุ่งหาเป้าหมายได้แม่นยำยิ่งขึ้น ในขณะที่ทิพสุดาอธิบายเป็นช็อตๆถึงลูกกระสุนจรวด กรันก็ใช้หัวแม่มือกดลูกกระสุนพิลึกกึกกือทั้ง6นัดนั่นออกมาดูด้วยความตื่นตาตื่นใจ ผู้กองไม่ต้องไปค้นหาปลอกของมันหรอก มันเป็นกระสุนชนิดแรกของโลกที่ไม่มีปลอกกระสุน ระบบการยิงแบบล็อกของมันทำให้ตัวปืนไม่มีการสั่นสะเทือนแม้แต่อย่างใด ทิพสุดาอธิบายต่อไปอีกด้วยน้ำเสียงภาคภูมิใจในประสิทธิภาพของปืนพกจรวดจนสังเกตเห็นได้ชัด ผมไม่เข้าใจคำว่าตัวปืนไม่มีการสั่นสะเทือน กรันนึกสนุกไปกับคำอธิบายนั่นก็เลยย้อนถามออกมาด้วยความสนใจ ก็หมายความว่าปืนทั้งกระบอกเวลายิงจะมีส่วนเคลื่อนไหวเพียงส่วนเดียวเท่านั้น แขนป้องกระสุนจะไม่มีแรงสะท้อนถอยหลังเพราะเนื่องจากแรงดันทั้งหมดเกิดขึ้นที่ลูกกระสุนเองตามหลักของนิวตันแรงขับดันและการเคลื่อนที่ที่เกิดขึ้นที่ตัวกระสุนโดยตรงมันจะไม่เกี่ยวข้องกับตัวปืนจึงไม่มีแรงสะท้อนมาเกี่ยวข้องกับตัวปืนเลยในขณะที่ยิง จากการอธิบายถึงการทำงานของลูกกระสุนจรวดของปืนไจโรเจ็ตที่ทิพสุดาเล่าเป็นต่อยหอยนั่น ทำให้อดีตเรือเอกแห่งราชนาวีไทยอดที่จะทึ่งใจไม่ได้เพราะข้อมูลทุกขั้นตอนที่นักร้องสาวพูดออกมานั้นมันล้วนแต่ถูกต้องตามหลักวิชาการของการใช้ปืนอย่างชนิดไม่มีผิดพลาดเลยแม้แต่ประโยคเดียว และเมื่อกรันเงยหน้าขึ้นฟังนิดหนึ่งด้วยความสนใจ ทิพสุดาก็อธิบายต่อไปด้วยท่าทางที่เริ่มจะเป็นกันเองกับอดีตเรือเอกแห่งราชนาวีไทยยิ่งขึ้นกว่าเดิมจนสังเกตเห็นได้ชัด หัวกระสุนจรวดจะหมุนถึง 200,000 รอบต่อนาที ความเร็ว 1,250 ฟุตต่อวินาที และจะลดลงเหลือ 625 ฟุตต่อวินาทีในระยะ 350 หลา แรงปะทะสูงสุด 600 ฟุตต่อปอนด์ เชื้อเพลิงขับดันจะหมดสิ้นเมื่อลูกกระสุนวิ่งพ้นจากปากลำกล้อง 16 ฟุต และสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดของมันก็คือ สามารถยิงใต้น้ำได้ด้วย ผู้กองเคยเป็นมนุษย์กบมาก่อนไม่ใช่เหรอคะ คราวนี้คงจะพบของเล่นใต้น้ำที่ถูกอกถูกใจอีกแล้วใช่ไหมคะ เตรียมตัวเดินทางได้แล้วค่ะ 2-3 ประโยคสุดท้าย ทิพย์สุดาตัดบทขึ้นมา เมื่อเห็นเรือเอกกลั่นนั่งนิ่งเหมือนกับจะคิดอะไรอยู่ในใจ แล้วฉันทนาที่ผมมัดเอาไว้ในห้องอ่ะ กลั่นย้อนทำออกไปด้วยความเป็นห่วงเพราะกับเสียบแมกกาซีนเข้าไปตรงด้ามของไจโรเจ็ตแรงๆนี่รู้จนกระทั่งชื่อคนใช้ของฉันด้วยเหรอ น่ากลัวผู้กองต้องมีอะไรอะไรกับเด็กคนใช้ฉันแน่ๆแต่ไม่ต้องห่วงหรอกอย่างช้าพรุ่งนี้เช้าก็คงจะมีคนมาช่วยเองแหละ พอพูดเหน็บกลันเสร็จทิพย์สุดาก็บุยใบให้อดีตเรือเอกแห่งราชนาวีไทยช่วยกันหามร่างไอ้ปากหนวดนั่นลงไปข้างล่างด้วยท่าทางฉุนๆ ถึงแม้รูปร่างของไอ้ปากหนวดนั่นจะผอมสูงชะลูดตูดปอดแต่น้ำหนักตัวของมันก็หนักเอาการกว่ากลันจะหามลงมาใส่ท้ายรถของทิพย์สุดาได้ก็เล่นเอาเหงื่อตกไปทั้งตัว แล้วบ้านหลังนี้จะทำยังไงกลัน ย้อนถามออกไปด้วยความแปลกใจ พอรู้ว่าตั้งแต่วินาทีนี้ไปทิพย์สุดาจะไม่มีโอกาสกลับมาที่บ้านของเธออีกแล้ว ก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละมันไม่ใช่บ้านของฉันนี่คุณสุรพันธ์ซื้อให้ฉัน เมื่อฉันไม่กลับมาเขาคงจะมาเอาคืนไปอ่ะดิฉันไม่แคร์หรอกค่ะ ทิพย์สุดาซึ่งขณะนี้ขับรถเลี้ยวขึ้นถนนใหญ่ตอบโดยไม่หันมาดูหน้ากรัน อากับกิริยาของเธอดูเหมือนจะไม่มีความเสียอกเสียใจในคราบของนักร้องที่เธอเป็นอยู่ในปัจจุบันแต่อย่างใด แล้วอาชีพนักร้องของคุณล่ะ กลันเย็บออกไปอีกตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปจะไม่มีนางสาวทิพย์สุดานักร้องสาวพราวเสน่ห์ปรากฏตัวอยู่ในวงสังคมหรือเมืองกรุงอีกต่อไป ทิพย์สุดาพูดพลางพารถเลี้ยวขวามุ่งไปยังอนุสาวรีย์ด้วยความเร็วสูง นางสาวทิพย์สุดา <laughs> กลั่น แกล้งพึมพำชื่อเธอแล้วหัวเราะออกมาเหมือนกับจะขบขันอะไรสักอย่างหนึ่ง ไอ้ผู้กองขำอะไรคะ ทิพย์สุดาซึ่งขณะนี้กลายเป็นอดีตร้องสาวพราวเสน่ห์ไปเสียแล้วหันมาถามอดีตนายเรือเอกแห่งราชนาวีไทยด้วยสีหน้าแปลกใจนางสาว คุณทิพย์ยังจะเหลือคำว่านางสาวอยู่อีกด้วยเหรอเอาแค่เบาๆผัวของคุณทิพย์ก็เท่าที่ผมทราบในหนังสือพิมพ์ก็ไม่น้อยกว่า10 คนขึ้นไปไม่ใช่เหรอกลั่นในประวัติชีวิตอันเฉาโฉของทิพย์สุดาออกไปตามข่าวซุบซิบที่อ่านพบตามหน้าหนังสือพิมพ์แต่นั่นน่ะเป็นพฤตินัยไม่ใช่นิตินัยผู้กองที่ชอบซอกแซกเรื่องของชาวบ้านเหมือนกันนะแต่ฉันจะมีผัวสัก10 คนหรือ100 คนน่ะก็หนักหัวใครไม่ทราบ เมื่อเห็นกรันปากคอระรานพูดถึงประวัติชีวิตอันเสเพลของเธออย่างไม่เกรงใจ ทิพสุดาก็ตวาดแวดออกมาด้วยน้ำเสียงฉุนๆและพร้อมกับพารถอ้อมอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเลี้ยวขวาตรงดิ่งเข้าประตูน้ำทันที เล่นเอากรันบังเกิดเอะใจเพราะเส้นทางดังกล่าวนี้ไม่ใช่เส้นทางที่จะไปสนามบินดอนเมืองซะแล้วจึงเอ่ยปากถามด้วยความเคลือบแคลงใจคุณทิพย์ครับนี่คุณไม่ได้ไปดอนเมืองนี่ครับจะไปให้โง่เหรอหุบปากคออารารานของผู้กองได้แล้วจะนอนพักผ่อนก็ได้ ถึงที่ดิฉันจะปลุกคุณเอง